เพราะฉะนั้นเราต้องต้องเข้าใจ นะสิ่งที่อัลลอฮ์และรอซูลบอกเราถึงจะรู้ว่าขณะนี้ตัวเราถูกแทรกแซงโดยอะไร บ้านมุสลิมคือผมเคยบอกเสมออยู่อยู่เสมอว่า สิ่งที่เราจะเอามาประดับในบ้านนะ ไม่ควรจะเป็นรูปภาพต่างๆที่อยู่ในบ้าน มันควรจะเป็นภาพวิวภาพทะเลภาพภูเขา หรือไม่ก็เป็นภาพที่เป็นอายะอัลกุรอานแล้วก็มีความแปล เพื่อให้ลูกหลานได้เห็นว่าสิ่งที่บอกตรงเนี้ย อายะที่แขวนเราเนี่ยบอกอะไรกับชีวิตของเรา นี่เราไป แปะรูปภาพรับปริญญาภาพโอถ่ายกันหรูหรา แต่นบีบอกว่าอะไรนะครับลาตัดคุลุลมาลาอิกะตุบัยตันฟีฮิซูเราะตุน มลาอิกะฮ์รอห์มัตจะไม่เข้าบ้านที่บ้านหลังนั้นมีซูเราะห์มีรูป อุลามะอธิบายสองอย่างรูปแรกก็คือซูเราะห์มุยัสสมะรูปแกะสลักที่เป็นรูปเป็นๆรูปที่ว่าปั้นขึ้นมาอะไรขึ้นมาเนี่ยมลาอิกะฮ์ไม่เข้าบ้าน อุลามะอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าซูเราะห์ซูเราะห์ที่เป็นรูปถ่ายก็เหมือนกัน งั้นมลาอิกะฮ์รอห์มัตจะไม่เข้าบ้าน ผมเคยบ้านพี่น้องไปบ้านพี่น้องมุสลิมบ้านหนึ่งปลูกบ้านสวยงามมากเลยตั้งเจ็ดแปดล้าน แต่พอเข้าในบ้านเนี่ยสลดใจเลยเราเห็นภาพที่เห็นก็คืออะไรเอารูปภาพของธนบัตรรุ่นต่างๆใส่กรอบไว้ไว้ในตู้ ในความรู้สึกก็คือว่านี่ธนบัตรรุ่นนี้ปีนั้นปีนั้นปีนั้นแบงค์ร้อยรุ่นใหม่รุ่นเก่า ดูแลสวยงามดีแต่ถ้ามองมองตามคำสั่งของอัลลอฮ์และรอซูลแล้วเนี่ยซูเราะห์ที่อยู่ในรูปนั้นน่ะมลาอิกะฮ์จะไม่เข้าบ้านมลาอิกะฮ์รอห์มัตจะไม่เข้าบ้าน แต่มลาอิกะฮ์ที่บันทึกความดีความชั่ว ติดตัวอยู่กับเราตลอดเวลาบันทึก ความดีความชั่วของเรา นั้นเรารู้ว่าเราผิดต้องอะไรครับเตาบะห์ตนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตาบะห์บิมานะรอญาอะรอญาอะคือกลับมาสู่ความถูกต้อง ในความผิดที่ทำไปก็อัสตั